สวัสดีครับที่ลูก
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะลูก
ว่ามาทำวุ้นนม
มาทำวุ้นนมเปรี้ยวใส่เยลลี่ใช่ไหมคะลูก
มีไอ้นี่
อ๋อ มีแม่พิมพ์เป็นรังผึ้งนะคะแล้วก็มีวุ้น
แล้วก็ไอ้นี่ ก็มีไอ้นี่
ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่แนะนำก่อน เดี๋ยวก่อนนะคะรีอา มีนมเปรี้ยวนะคะ นมเปรี้ยวเราจะใช้3กล่องนะคะ นมเปรี้ยวเราจะใช้3กล่อง แล้วจะมีเยลลี่ใส่ตามใจชอบ แล้วก็จะมีผงวุ้น1ช้อนโต๊ะ แล้วก็จะมีแม่พิมพ์ใช่ไหมคะลูก อย่าไปใส่หัวสิคะลูก
ก็มัน
อันนี้มีแม่พิมพ์นะคะ แม่พิมพ์จะเป็นลายอย่างนี้ เราจะมาลุ้นกันวันนี้จะเป็นวุ้นให้เราหรือเปล่า อ้าวรีอาลงมือเลยค่ะ ลุย ผงวุ้นก่อนนะคะ เอาเลยค่ะ เรียบร้อยยังคะ
ยังเลยอ่ะ
ลงหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เราเทผงวุ้นแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใส่นมรีอาเทนมเลยค่ะคนเก่ง
เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลย
เทเลยครับคว่ำลงเลย บีบลงหมดเลยค่ะลูก
บอกเลย
แม่ช่วยไหมคะ
หมดแล้วหมดตูด
โอ้เก่งมาก เอาเลยค่ะ
หมดตูดเลย
อ้าว
หมดตูดเลยแม่
แม่ช่วย1กล่อง เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
โทษทีนะคะ เมื่อกี้คือว่าลืมรีอาเขาบอกว่าเขาขอชอบกินหวานๆนะคะ เราจะเติมน้ำตาลไปเท่าไหร่คะลูก 1ช้อนโต๊ะ
1ช้อนโต๊ะก็คือน้อย
เทเลยค่ะ 1 ช้อนโต๊ะแล้วก็เกลือนะคะ
นี่
ครึ่งช้อนชาใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ
ยังไม่หมด
นี่นะคะลูก
จะทำยังไงเนี่ย
เร็ว เอาใส่เกลือ 1ช้อนชาค่ะลูก ต่อไปใส่เกลือค่ะลูก ครึ่งช้อนชานะคะ ใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้ เพราะนมเปรี้ยวมันก็มีรสชาติอยู่แล้ว แต่รีอาเขาขอหวานๆนะคะ เอาลงแล้วรีอาก็คนเลยนะคะ เราจะคน แล้วก็จะพักตัววุ้นไว้ประมาณ10นาทีนะคะ แล้วเราก็จะไปคนไปตั้งน้ำร้อน ไปตั้งแก๊สนะคะ ให้เดือดประมาณสัก5นาที เนาะ ตอนนี้เราก็จะให้รีอาคนไปก่อนนะคะ ค่ะ เบาๆนะคะ เบาๆ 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 นั่น อร่อยเอาคนค่ะ
ฮาริโอ ริโอ
ลีโอค่ะ อย่ายุ่งกับน้องค่ะลูก ลีโอ เอาคนนะคะรีอาคนอย่างนั้นล่ะคนไปเรื่อยๆลูก
แต่ถ้าเร็วขึ้นมันจะหก
ใช่ค่ะเราต้องค่อยๆคนคน
แต่ถ้าเร็วเป็นหนึ่งไฟจะกระเด็นกระดอน
คนไปลูกคนไปเรื่อยๆ
ตัวช้าช้า เร็วชอบ
เอาคนนี่ลูกคนเข้าตอนนี้เราจะปล่อยให้รีอาคนไปก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็จะให้พักตัววุ้นประมาณสัก10 นาทีนะคะ
ขอคุณ
รีอาค่ะไม่เคาะนะคะ ตอนนี้เราก็จะคนนะคะลูก
มันจะระเบิดนะ
อ่ะ
เราก็จะให้ลีโอคนนะคะ
ตกเลย
เพราะว่า
ทำไมมันกุดขัด
รีอาแกยังเล็กนะคะ
ยัง
แกไม่ถึงเตาแก๊สด้วยอะค่ะตอนนี้เราก็จะคนไปเรื่อยๆประมาณสัก5 นาทีนะคะ
หัวมันถึงแล้วนะมากกว่า
ให้มันเดือดสักหน่อยเดี๋ยวแม่เบาไฟก่อนนะคะลูก
เบาเบาไปแต่ถ้าเบาไฟศูนย์ก็คือปิดไฟใช่ไหม
อะไรคะลูก
ไฟ ที่ร้อนแรงอะ
ติ้วติ้ว
คนค่ะลูกคนก่อนเลย
ร้อน เคยเห็นไฟร้อนแรงไหม
กะโลโล
มันแต่ว่าไฟมันทำมาจากอะไรอะ
ถุงมือยางเราต้องใส่ถุงมือยาง ทำไม
ตอนนี้คนไปเรื่อยๆนะคะคนไปก่อน
ทำไมอะ
อิสมายริโอรีอาทำคลิป
ใครเมื่อกี้ใครพูด
สตูดิโอ
นี้
อันนี้ก็คือลุงข้างบ้าน
คนไปเรื่อยๆนะคะ
ข้างๆของเราคืออะไรอ่ะ
เริ่มเดือดหรือยังคะลูก
เริ่มเดือดมาเป็นฟองแล้วอ่ะ
เดือดขึ้นหน่อยเอาคนสิคะลูกอย่าหยุด คนไปเรื่อยๆ
ทำไมมันเหมือนดำๆออกมา
ก็เคย
ตอนนี้เราจะปล่อยให้เร็ว ตอนนี้เราก็จะให้รีอานะคะเรียง เยลลี่ใส่ในแม่พิมพ์นะคะเราไปเคี่ยวนมเปรี้ยวมาได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะให้รีอาเรียงรอแล้วก็เพื่อที่จะให้นมเปรี้ยวมันเย็นตัวลงสักนิดนึงแล้วเราก็จะเทใส่แม่พิมพ์นะคะ ตอนนี้เราก็ปล่อยให้รีอาเรียงไปก่อนค่ะ
มันหนูก็นั่ง
ตอนนี้มันก็เย็นได้ที่แล้วตักลงได้เลยค่ะลูกตักใส่บล็อกเลยค่ะลูกตักเลย ตักเยอะๆสิคะลูก
ก็จะได้
ตักเยอะๆสิคะ รีอาขารีบตักค่ะ ตักใส่เลยค่ะใส่ทุกช่องเลยค่ะลูกใส่เลยเทลงปุ๊บเลย ตอนนี้รีอาตักใกล้เสร็จแล้วนะคะ ค่อยๆตักนะคะลูก ให้แม่เทให้ไหมคะ
ไม่หรอกครับ
อ่ะแม่ช่วยจับนะคะลูก รีอายก เอาทัพพีมาค่ะ แม่ช่วยถือนะคะรีอาเทเลยนะคะ มา
น้องทำเองได้
แม่ขอทัพพีนะคะ
ก็ได้
ค่ะ เก่งมากค่ะ ลูกเทเลยนะคะ เทลงเลยค่ะ ร้อนไหมคะ
ให้แบบว่าไม่เหลือกินตักนะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็น
โอ้กี่ชั่วโมงคะ
3 ชั่วโมงหรือเปล่า
โอ้ นานไปเปล่าคะ ตอนนี้เราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ
4 ชั่วโมง
ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเราจะมาดูกันอีกทีนะคะ
ว่าน่า
ตอนนี้เราแกะออกจากแม่พิมพ์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเข้าตู้ไปประมาณ
แต่บางตัว
ครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ออกมาจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปก็คือเราจะให้เด็กๆชิมกันนะคะ
เนี่ยครับ
เด็กๆชิม ริโอตักคำเล็กๆนะลูก ตักเป็นบล็อกๆกินเลยค่ะ ได้ไหมคะ เสร็จยังคะ ได้ยัง ไหนชิมสิคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
อร่อยครับ ลีอา
ไปแล้วหน่อยได้
อ้าว กินแบบอร่อยอร่อยสิลูกโชว์ดิ ลีอาก็อยาก อ้ำไหนไหนลีอาโชว์ดิฝีมือลีอา โอ้โห เยี่ยมเลยใช่ไหมล่ะลูก เอาตักได้ไหมเนาะวันนี้ เอา <laughs> ตักได้ไหม
ลูกอมออกมาแล้วลูกอมออกมา
อ๋อ ลูกเยลลี่ใช่ไหมคะลูก รสชาติเป็นไงคะลิโอบอกสิคะลูก
รสชาติอร่อย
อร่อยใช่ไหมคะ งั้น เป็นอันว่าวันนี้เราทำเป็นผลสำเร็จนะคะ
ใช่ แต่บางตัวไม่สำเร็จใช่ไหม
จะมีบ้างนิดหน่อยไม่ค่อยสวยเพราะว่าแม่รีบเอาออกมา ลีอาไปเร็วๆ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามช่อง
แชร์กด subscribe เพื่อติดตามช่อง ใหม่
ใหม่ๆของเราครับ
ของเรานะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย